สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ครับ ขอส่งความ รักความปรารถนาดีมายังท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ธนาคารกรุงไทยขอปิดปรับปรุงชั่วคราวนะครับ เพื่อยกระดับการให้บริการแอปกรุงไทยเน็กนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจกรุงไทยแคร์ครับจะแนบลิงก์ เพจกรุงไทยแคร์ของธนาคารกรุงไทยไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ เพื่อยกระดับการให้บริการธนาคารขอปิดปรับปรุง กรุงไทยเน็กแอปพลิเคชันชั่วคราวในวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรุงไทยคอนแทคเซ็นเตอร์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ